ผมคลิปนี้ก็จะอธิบายกันต่อเรื่องเกี่ยวกับ Object นะครับต่างๆของ Appcelerator นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็ได้สร้างตัวของ Windows กับ Label มานะครับ แล้วก็รันก็ได้ผลตามนี้ คราวนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายต่อเกี่ยวกับ Object อื่นๆนะครับ ผมจะลองสร้างตัว View ดูนะครับ ว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไง ผมจะเปลี่ยนจากตัว Label เนี่ยเปลี่ยนเป็น View แทน View 1 create view นะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนตัวนี้ property text จะไม่มีละ จะเป็น background ผมใช้เป็น blue แล้วกันนะครับ และสิ่งที่ต้องใส่เพิ่มเนี่ย นั่นก็คือขนาดความกว้าง property จะเป็น width นะครับ ผมลองใส่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ความกว้างเนี่ย ผมลองใส่ 50% นะ แล้วก็ความสูง 50% แล้วดูว่ามันจะออกมา แต่อย่าลืม add นะครับ ผมเปลี่ยนจาก label เป็น view แล้ว ก็จะมี 2 ส่วนที่แสดงผลก็คือ Windows กับ View ซึ่ง View เนี่ย background ผมใช้เป็นสีน้ำเงิน ตัว Windows เป็นสีดำ อ่ะ เดี๋ยวลองรันดูจะเห็นว่ามีกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ สีน้ำเงินอยู่ มันก็คือ view นะครับ เป็นการแสดงผล ใน position ที่เราต้องการนะครับ โอเค ต่อมา บางคนอาจจะงงว่า เราสร้างทำไมวะ สมมติว่าผมสร้าง view มาอีกหนึ่ง view นะครับผมก๊อปว่างเลย มันไส้ โอเค เป็น view 2 นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น orange นั่นก็คือสีส้มนั่นเอง นั่นแสดงว่าตอนนี้เนี่ย ผมสร้าง Object View เนี่ย มีสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ แต่ถ้าผมสร้างอย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร โอเค เดี๋ยวผมลองรันดูก่อนแล้วกัน เอาแค่นี้ก่อน บางคนน่าจะเดาถูกแล้วเกิดอะไรขึ้น คุณว่าจะออกมาเป็นสีน้ำเงินหรือสีส้มครับ ลองคิดดู สีส้ม เพราะว่าจริงๆสีน้ำเงินมันมีนะครับ แต่มันอยู่ข้างหลัง เป็นเพราะว่าโค้ดเนี่ยมันจะอ่านบนลงล่างนะครับ ผมสร้าง Object View 1 เนี่ย ใส่เป็นใน Main Window เนี่ย ซึ่งผมบอกว่า เฮ้ย Background อ่ะเป็นสีน้ำเงินนะ มันสร้างเสร็จละ แล้วคำสั่งนี้ก็คือว่า View 2 สร้างตัว View เนี่ย สีส้มเนี่ย เอาไว้นะครับ อยู่ข้างใน Main Window ซึ่งผลที่ออกมานั่นก็คือว่าน้ำเงินอยู่ข้างหลัง ส้มอยู่ข้างหน้า เพราะมันสร้างน้ำเงินก่อนและสร้างส้มทีหลัง โอเคนะครับ ถ้าจะให้เห็นชัดๆเลยเนี่ย ผมจะลองเปลี่ยนขนาดดูนะครับ เปลี่ยนขนาดให้สีส้มเล็กลงละกันเป็น 30% นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับ น้ำเงินก็ถูกสร้างและส้มก็ถูกสร้าง แต่มันซ้อนกันอยู่ อันนี้จะพอนึกออกใช่ไหมครับว่าตัวของ Object เนี่ยที่เราสร้างเนี่ยอยู่ใน Windows เนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหน โอเค น่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะ คราวนี้เนี่ยถ้าบอกว่าเฮ้ยแล้วทำไมอ่ะอยากให้น้ำเงินอยู่ข้างหน้าทำไงอ่ะ ได้นะครับ โดยการที่เราใช้คำสั่ง z index เป็นการบอกว่าเฮ้ยอันไหนอยู่หน้าอยู่หลัง z index 1 จำนวนน้อยจะอยู่หลังจำนวนเยอะจะอยู่ข้างหน้านะครับแล้วกันนะผมจะต้องใช้ยังไงวะ ผมอยากให้น้ำเงินอยู่ข้างหน้าผมต้องใส่น้ำเงินเยอะกว่า z index อันนี้ 1 แล้วก็ตัว blue ใส่เป็น 2 แล้วกัน โอเค ลองเทสเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวก่อนนะผมจะเปลี่ยนเอาความอันนี้ 50 ความกว้าง อันนี้ 30 แล้วกัน โอเค ตอนนี้เนี่ย ถ้าผมใส่จำนวน z index ของน้ำเงินมากกว่า น้ำเงินต้องอยู่ข้างหน้า เรามาพิสูจน์กันนะครับว่ามันจะถูกหรือไม่ จะเห็นว่าสีน้ำเงินมาอยู่ข้างหน้าแล้ว เพราะว่าผมบอกว่าเฮ้ยไอเนี่ย มันอยู่ใน layer ข้างหน้านะ Z index เนี่ยมันใช้สำหรับพวก เว็บก็ใช้นะ Z index บอกว่ามันอยู่หน้าอยู่หลัง เหมือนกับให้ความสำคัญอันไหนมากกว่ากันประมาณนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะ โอเค คราวนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นการสร้างวิวแบบลอยๆขึ้นมานะครับผม มันยังมีproperty ตัวอื่นอีกที่จะอธิบายในคลิปนี้ นั่นก็คือตัวของ position นะครับ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นกว้างกับสูง นะครับ width กับ height position ก็คือว่า เอ้ย ไอตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยที่เราสร้างเนี่ย มันอยู่กึ่งกลางเสมอ เมื่อเราไม่ได้บอก position มัน position ก็คือบนล่างซ้ายขวานั่นเอง สมมติผมบอกว่า เฮ้ย อยากให้ น้ำเงินอ่ะชิดบนว่ะ ผมก็สามารถใส่ค่า top นะครับ เป็น0แล้วก็ผมใส่ตัวของ orange เนี่ย สีส้มเนี่ย เป็น bottom เนี่ยเป็น0สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ตัวน้ำเงินเนี่ยจะชิดบน เพราะว่าค่า top เป็น0นั่นก็คือว่าห่างลงมา แค่0ซึ่งไม่ห่างลงมานะครับ bottom 0ก็คือว่าเฮ้ยข้างล่างเนี่ยห่างออกห่างกันอ่ะ0จากพื้นนะครับ เรามาดูกันว่า พอผมใส่ property ตัวนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมฮะ สีน้ำเงิน ชิดข้างบน สีส้มชิดข้างล่างสังงั้น โอเค ผมใส่50 50ดีกว่า จะเห็นว่า สีน้ำเงินอยู่ข้างบนนะครับ สีส้มอยู่ข้างล่าง และยังมีอีกตัวหนึ่งฮะ นั่นก็คือ left กับ right สมมติผมบอกว่าตัวเนี้ย right 0นั่นก็หมายความว่าตัวเนี้ย จงชิดขวาไปซะ ผมบอกว่าเฮ้ยน้ำเงินชิดซ้าย ผมก็ใส่ left 0จงชิดซ้ายไปซะ โอเคนะฮะ ลองรันดู เห็นไหมครับ จะเห็นว่าสีน้ำเงิน อยู่ซ้ายบน ส้มอยู่ขวาล่างนะครับ ตาม property ที่ใส่ไปเป๊ะๆเลย นะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้อีกนิดนึงละกัน ผมจะลองใส่ label ใส่ข้อความลงไปใน ตัวของสีน้ำเงินกับตัวของสีส้มนะครับ โดยการที่ ต้องสร้างตัวแปรมาก่อน label blue เหมือนเดิมนะครับ ti.ui create label นะครับ ผมจะต้องใส่สีให้มันเป็นสีขาวก่อน จะได้ดูง่ายๆนะครับ ชัดๆ โดยการใส่ property ที่เป็น color นะครับ แล้วก็ text นั่นคือข้อความที่ต้องการแสดง ผมบอกว่า blue นะครับ พอสร้างเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย บางคนชอบลืมเวลาทำใหม่ๆเนี่ย เฮ้ย ตัวเนี้ยมันถูกสร้างมาลอยๆ ซึ่งเราก็ต้องทำการ add นะครับ ลงไปใน view 1นะครับผม ผมจะบอกว่าให้ตัว view 1เนี่ย อย่าลืมนะ add ตัว label เข้าไปด้วย นะครับ ผมก็วางแล้วกัน ง่ายดี โอเค อันที่2คือ orange นะครับ สีส้ม ผมก็ข้อความว่า orange นะครับ เหมือนเดิมเลย ผมก็ บอกว่าไอ้ตัว view 2เนี่ย ใส่ตัว label ตัวนี้ลงไป นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ผมสร้าง label ขึ้นมานะครับ 2 ตัว โดยที่ label ตัวแรก ใส่ไว้ใน view 1 label ที่2 ใส่ไว้ใน view 2 นะครับ แล้วเรามาดูกัน จะเห็นว่ามีข้อความแสดงออกมาที่กึ่งกลางเลยนะครับผม ทั้ง2ตัว ซึ่งตัวของ Label เนี่ย เราสามารถใส่ property ของ position ได้เหมือนกันนะครับ left right อะไรพวกนี้ครับผม ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ สมมติว่าผมบอกว่า เฮ้ย สีส้มเนี่ยให้มันชิดขวาแล้วกันนะ ก็ใส่เป็น0ใส่0มัน ใช้ไปแล้วอะ ลองเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ผมบอกว่า ทางขวาเนี่ย 20% นะครับ ส่วนของ label ตัวที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย ผมให้มันห่างจากซ้าย 20% แล้วดูนะครับ ลองแสดงผล จะเห็นว่า label ที่ผมบอกว่า left 20% หมายความว่าห่างจากฝั่งซ้ายนะครับ ของตัวที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยห่างออกมา 20% ส่วนของสีส้มนะครับ label ก็จะห่างจากทางขวามา 20% ถ้าสมมติผมใส่ 10% ก็จะเข้าใกล้กว่านี้ถูกไหมฮะ เพราะมันห่างจากซ้ายเท่าไหร่ ส่วนตัว orange ก็คือห่างจากขวาเท่าไหร่ อยู่ที่ค่า property ที่เราใส่ลงไปนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็อธิบายเกี่ยวกับ property แล้วก็พวก view เนาะ น่าจะผู้ที่เริ่มต้นน่าจะพอเข้าใจแล้วแหละ เพราะว่าอธิบายแบบตัวแปรทีละตัวเลย น่าจะพอประยุกต์ใช้ได้บ้างแล้วแหละ ลองเล่นดูนะครับผม